นะครับข้อ สิบหก นะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ log ของตัวนี้นะนะครับเมื่อ x เนี่ยอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งนะครับมีการกำหนดว่า integrate ของ f(x) เนี่ยได้ a แล้วอยากจะรู้ว่า integrate ของตัวนี้จะมีค่าเท่าไหร่นะครับแสดงว่าเราต้องมาเล่นที่ฟังก์ชันตัวนี้ก่อนนะครับเวลาการดูฟังก์ชันเนี่ยนะอย่าไปติดตัวตัวอักษรนะครับหลายคนเนี่ยไปติดตัวอักษรว่าตัวในนี้เป็น x นะครับพอเปลี่ยนข้างในขึ้นมานี่ก็ไปไม่ถูกเลยนะให้มองเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับอย่างเช่นก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกับกล่องล้อหนึ่งลบกับกล่องอย่างนี้ถูกไหมโอเคคราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่ากล่องตัวนี้กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองเนี่ยนะครับเราก็แทนค่าไป สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองเท่ากับ log ของอะไรเอ่ยอ่ะหนึ่งบวกกับ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งลบกับ สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองนะครับแล้วก็จัดรูปครับเวลาบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ นะครับไอตัวส่วนเดี๋ยวเราตัดทิ้งไปเลยนะด้วยความว่องไวนะครับ log แล้วก็อันนี้หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหมก็จะกลายเป็น x บวกหนึ่งกำลังสองข้างล่างนี่ก็เป็น x ลบหนึ่งกำลังสองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดย้ายสองไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นแบบนี้ log ของ x บวกหนึ่งแล้วก็ x ลบหนึ่งแสดงว่าอะไรแสดงว่าการที่ integrate f ของ สอง เอ็กซ์ หนึ่งบวก x กำลังสอง dx เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ integrate เท่าไหร่ครับไอ้ก้อนเนี้ยไอ้ก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ fx ใช่ไหมก็คือ integrate สองเท่าของ fx dx นะครับเราก็เอาเลขสองไปไว้ด้านหน้า integrate fx dx ก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์กำหนดให้เราว่าตัวนี้มีค่าเท่ากับ a นะครับก็จะกลายเป็นสองคูณ a ซึ่งตอบข้อสามนั่นเอง